ประธานนะคะเรียนท่านคณะกรรมการบริษัท บีพี เฟิร์มเคสนะคะ หนูชื่ออุมาพรขุนศรีนะคะรับราชการพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ มา 34 ปีแล้วค่ะ อยู่แผนปัจจุบันมา 34 ปีแล้วค่ะนะคะเพราะอะไรถึงนะคะเข้ามาสู่ สมุนไพรในเรื่องของสมุนไพรนะคะอันนี้ก็ เราก็คิดว่าแผนปัจจุบันเราเรียนมาเนี่ย10 กว่าปีอ่ะ16 ปีที่เราเรียนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราเรียนเฉพาะทางด้านเวชปฏิบัติก็แผนปัจจุบัน เราก็ใช้เวลาศึกษาในแผนปัจจุบันเราก็ว่าสุดยอดแล้วอะค่ะนะคะแต่ตอนนี้เชื่อไหมคะว่าคนไข้เบาหวานและความดัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ เพิ่มไหมคะ คนไข้ไปที่โรงพยาบาลตี 4ได้กลับบ้าน5 โมงเย็น6 โมงเย็นบางคนถึง2 ทุ่มจริงไหมคะ จริงนะคะอันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะว่า สิ่งหนึ่งที่ปัจจัยต่างๆน้องได้พูดไปแล้วนะคะว่าปัจจัยเสี่ยงเนาะหลากหลายนะคะที่ทำให้เกิดโรคและทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะคราวนี้มาพูดถึงว่าทำไมตัวเองอยู่ในแผนปัจจุบันเนี่ยทำไมจะต้องมาหาแพทย์ทางเลือกนะคะเพราะอะไรก็เพราะว่าคนที่เรารักในบ้านของเราในตำบลของเรา ก็มีปัจจัยเสี่ยงอย่างเงี้ยค่ะเป็นความดันคนที่เป็นความดันนะกินยาปีเนี้ยเราจ่ายนั่งจ่ายยาให้เขาอ่ะเริ่มต้นด้วยครึ่งเม็ดนะคะพอสัก5 เดือน6 เดือนไปกลายมาอีกเม็ดครึ่งนะคะต่อไป 3 เม็ด4 เม็ดนะคะใครอยู่เกิน5 ปี9 เม็ด10 เม็ดก็มีนะคะสิ่งเหล่านี้แหละทำให้เราคิดว่า มันก็เป็นสารเคมีผลิตจากสารเคมีนะคะแล้วเราเอาเติมยาพิษให้กับญาติพี่น้องของเราทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ชายคนโตของเราเองนะคะ19 ปีที่จ่ายยาให้พี่กินนะคะ หมายความว่าหมายถึงว่าเราเนี่ยเป็นน้องเขาแล้วเราจบทางด้านแผนปัจจุบันมาเนี่ยพี่ชายอายุ67 ปีกินยาความดันมา19 ปีจากยาครึ่งเม็ดจนสุดท้าย9 เม็ดอยู่ในมือค่ะ9 เม็ดอยู่ในมือ วันหนึ่งนั่งประชุมนะคะท่านเป็นรองประธานสภาอยู่ที่อบต.หนองไผ่นะคะ ปวดหลังมากเลยค่ะร้อนหลังนะคะร้อนหลังนะคะลุกขึ้นหน้ามุบลงไปเลยนะคะฟุบลงไปเลยไม่ได้สตินะคะญาติก็นำส่งมาโรงพยาบาลหนองไผ่โรงพยาบาลหนองไผ่โอ้ไม่ไหวแล้วส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะ พอส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เจาะเลือดเจาะอะไรปรากฏว่าค่าของไตเนี่ยเสื่อมมากเลยนะคะค่าของไตอยู่ที่ 2.5 เป็นเสื่อมมากแล้วนะคะหมอก็บอกว่าจะต้องผ่าตัดหรือไม่ก็ต้องฟอกไตนะคะ เคสอย่างนี้จะต้องฟอกไตอย่างเดียวนะคะ พอพี่ชายฟื้นมาไอ้ความที่ว่าอายุก็มากแล้วก็ไม่อยากจะผ่าตัดถ้าพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยใครๆก็ไม่อยากผ่าใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วพี่ชายก็เลยปรึกษากันว่าไม่ผ่าแล้วนะคะหมอที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ก็ดูหน่อยเนาะดูแม้แต่เราเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยกันยังโดนดูเลยอย่างเงี้ยค่ะว่าจะพาพี่ไปรักษาแบบไหนอะไรเงี้ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เราต้องตัดสินใจเลือกก็บอกพี่ตั้งแต่แรกตั้งแต่ทำมาของ สมุนไพรตังจือแต่ว่า ลูกเมียเนาะเขาก็บอกว่าไม่อยากให้เอามาทางเลือกเนี่ยมาให้กินนะคะเพราะว่าลูกก็เป็นข้าราชการเป็นคุณครูเป็นอะไรเงี้ยเขาก็เชื่อยากนะอย่าเอาอะไรมาให้พ่อกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบนี้จนสุดท้ายมาเกิดวิกฤตแบบนี้แหละค่ะถึง คนป่วยคือพี่ชายเราถึงตัดสินใจว่า พี่จะลองกินละ นะพี่ใช้คำว่าลองแต่เราเนี่ยตั้งใจให้พี่รักษานะไม่ใช่พี่เป็นหนูทดลองยา เราก็เลยบอกอย่างนี้พี่ก็เลยตั้งใจกินยานะคะกินแล้วก็มาหาหมอตามนัดทุกเดือนก่อนเข้าหาหมอก็เจาะเลือดดูค่าของไตเรื่อยๆนะคะค่าของไตลดลงจาก 2.5 มา 1.6 มา 1.5 แล้วสุดท้ายเมื่อธันวาที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ที่ 1.3 นะคะ แล้วก็หมอก็ ดีแล้วก็ส่งกลับตัวกลับไปที่โรงพยาบาลหนองไผ่จากยาที่เคยกิน9เม็ดอยู่ในมือหมอลดยาลงเหลือ1เม็ดค่ะนะคะขอเสียงปรบมือให้ตังจือหน่อยค่ะนะคะจากยา9เม็ดอยู่ในมือเหลือวันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็นั่งก็ไม่ปวดหลังไม่ออกร้อนหลังแล้วหมอก็บอกว่าไตดีมากนะไม่ต้องฟอกไม่ต้องผ่าตัดนะก็ส่งตัวกลับไปรับยาอยู่ที่โรงพยาบาลหนองไผ่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นกรณีที่ว่าเราทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะคะแต่ฟังใครพูดฟังคนนู้นคนนี้พูดมาเราก็บอกว่าอุ๊ย ขี้โม้เพราะเราเรียนมาตั้ง10 กว่าปีมาแค่คนสองคนพูดเป็นไปไม่ได้ เราก็ได้ตั้งใจให้คนที่เรารักนะคะอย่างคุณแม่ของหมอเนี่ยนะคะหกล้ม มา2 ปีเดินไม่ได้นะทุกคนรู้ใครมาจากนาป่าจะทราบเลยนะคะว่าหมอดูแลคุณแม่อยู่นะคะเพราะฉะนั้น ใครก็บอกเอามาที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อายุเยอะแล้วนะคะ93แล้วค่ะตอนที่ท่านล้มน่ะ90อะค่ะ หมอก็บอกว่าเอากลับไปเถอะปล่อยแบบเหมือนว่าเหมือน หมดสภาพแล้วเราพูดกันตามตรงว่าหมดสภาพแล้วกระดูกแกก็หมดสภาพแล้วปล่อยให้อย่างนี้อย่างนั้นเลยเราก็บอกว่าหมอทำยังไงก็ได้ที่ให้แม่ไม่เจ็บปวดไม่ร้องโอดครวญนะคะไม่ร้องความเจ็บปวดเนาะเราดูแม่อยู่เราจะรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนคนที่เรารักสุดๆอย่างเงี้ยค่ะมาร้องโอยขยับก็โอยขยับก็โอยอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ทนไม่ได้สุดท้ายเราก็เอาตังจือให้คุณแม่ทานนะคะ บอกว่าแม่น่ะก็ไม่อยากทานหรอกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันแพงนะสงสารลูกใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอุ้ยบริษัทท่านประธานใจดีให้มา ทานไปเถอะก็ทานเช้าเย็นเช้าเย็นเป็นกิจวัตร จากที่เราหามแม่เข้าห้องน้ำโยกแม่กับพี่สาวสองคนช่วยกันจนสุดท้ายคุณแม่ขยับตัวได้นั่งเองได้ลุกเดินได้คิดดูสิคะว่า จะไม่ให้ขอบคุณตังจือได้ยังไงค่ะขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งค่ะนะคะ เนี่ยค่ะคนใกล้ตัวหมอยังไม่ได้เอาไปที่คนไข้ที่หมอดูแลทั้งตำบลอยู่นะคะเนี่ยยังอยู่ในครอบครัวตัวเองกับคนที่เรารักอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าคุณไม่ใช่เป็นหนูทดลองยา เพราะเราได้ตั้งใจรักษาคนที่เรารักในครอบครัวแล้วนะคะคนที่รักแม่นะเพราะพ่อเสียไปก่อนหน้าที่จะรู้จักตังจือแล้วนะคะ มาพี่ชายนะคะคนที่เรารักนะหน้าตาอย่างนี้ก็มีสามีเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็สามีนะคะแต่งงานกันมา30 ปีแล้วนะคะเขาเป็นโรคเกาต์ค่ะนะคะกินยาเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นตลอดไม่เคยขาดนะคะแต่วันดีคืนดีเขาก็ไปงานเลี้ยงกลับมาเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็สะกิดแล้วแม่เดินไม่ไหวนะไม่ได้สะกิดทำอย่างอื่นนะคะ นะก็ เดินไม่ไหวคลานเข้าห้องน้ำค่ะเท้าบวมข้อเท้าเนี่ยบวมก็ลุกขึ้นมาฉีดยาแผนปัจจุบันให้เป็นอย่างนี้สม่ำเสมอเรื่อยมาบวมมานะกินอะไรผิดนิดผิดหน่อยบวมทั้งที่ยาก็ไม่ได้เคยขาดนะคะพอเสร็จแล้วนะคะเราก็ให้กินตังจือมาจนบัดนี้นะคะไม่เคยที่จะตื่นขึ้นมากลางดึกมาฉีดยาแล้วยาลดลงเหลือยาเม็ดเดียวค่ะที่รักษาโรคเกาต์นะคะตอนเช้าเท่านั้นเองกินเพื่อคุมกรดยูริกไว้เท่านั้นเองนะคะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เรา มั่นใจนะคะว่าเรา ดูแลคนในที่เรารักแล้วนะคะอ่ะคราวนี้ขยับไปนะในการที่เรารัก ดูแลคนป่วยทั้งตำบลเนี่ยคนที่เรารักรองไปก็คือทีมงานของเรา ทีมงานของเราก็มีอสมใช่ไหมคะใครเป็นอสมบ้างคะ ใครโอ้โหเยอะเลยใช่ไหมคะค่ะคนที่เรารักถัดไปก็คือกระจายออกไปที่อสม ประชาชนเราก็รักนะคะไม่ใช่หรอกค่ะแต่คนที่เรานึกถึงก่อนก็คือทีมงานที่มาช่วยงานก็คืออสมอสมของเรานะคะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะวันหนึ่งนะคะปี54เนี่ยไข้เลือดออกระบาดแล้วก็ให้เขาไปพ่นฉีดพ่นยาใช่ไหมสักพักก็มานั่งดมยานั่งดมยานะร่างใหญ่โตมันดมยาเสียบุคลิกหมดใช่ไหมแล้วก็เลยเรียกหาว่าเป็นอะไรบอกว่าผมอ่ะ มีเลือดออกใส่แพมเพิร์สมานะอย่างตะกี้น้องบอกไปแล้วใส่แพมเพิร์สมานะเป็นริดสีดวงเนาะเลือดไหลออกเป็นมานานแล้วแต่เราไม่รู้เขาไม่ได้บอกเราเพราะมันเป็นเรื่องน่าอายเนาะแต่ตอนนี้เขาไม่อายแล้วนะเขาสามารถที่จะมาบอกมาพูดกล่าวได้บนเวทีนี้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะค่าของเลือดของเขานะเพราะตาซีดมากเนาะเหลืออยู่ที่25นะคะทำยังไงคะเราก็ส่งตัวมาโรงพยาบาลเพชรบูรณ์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ก็รัดไว้แล้วก็ให้เลือดไปนะคะ รัดหัวนะคะก็ถามเขาว่ารักษามายังไงบ้างหมอกระเป๋าอะเดินตามบ้านอะฉีดที่หัว รอบรูทวารจะมีหัวบานทะโลออกมาฉีดหัวละ 5,000 ก็ฉีดมาแล้วค่ะนะคะ นะเขาก็ฉีดมาแล้วเขาบอกว่าเจ็บมาก เจ็บเขาก็อยากหายเนาะคราวนี้พอเสร็จแล้วเขาก็มา พอเดือนนึงเนาะหลังจากผ่าตัดที่โรงพยาบาลแล้วอะเดือนนึง แล้วก็ไปนั่งถ่ายอีกก็หลุดโพะเลือดซะกระจายเต็มห้องน้ำอีกเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าก็มาหาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวไปโรงพยาบาลอีกไม่ไปไม่ไปผมไม่ไปแล้วเพราะเจ็บมากเวลาใส่เครื่องมือเข้าไปจะเจ็บมากผลสุดท้ายก็เอาตังจือไปทานนะคะเพราะเราการันตีอยู่ที่6 ขวดถ้าไม่หายไม่ดีขึ้นเอาเงินคืนใช่ไหมคะเพราะหมอเปิดคลินิกแผนปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะแผนปัจจุบันด้วยเพราะฉะนั้นบ้านหมออยู่ที่นาป่าเลยหมอดูแลคนทั้งนาป่าอยู่แล้วเพราะงั้นจะเอาของไม่ดีเอาของไม่ถูกต้องเอาของไม่ดีเอาของรักษาไม่หายไปพูดก็ไม่มีใครที่เขาเชื่อถือแล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็เราก็รักษาควบคู่ไปกับแผนปัจจุบันเลยที่บ้านนะคะก็ที่คลินิกด้วยแล้วก็ที่รพ.สต.เราก็พูดถึงให้ฟังว่ามีทางเลือกนะคะจุดนี้
มาละคำ มาละคำ
ความดันนะคะความดันก็มี200กว่าเคสนี้ ความดันนะคะความดันเคสนี้นะคะเป็นอสม.เป็นทีมงานของเราอีกนะคะเพราะฉะนั้น200กว่าเดี๋ยวก็น็อกไปโรงพยาบาลเดี๋ยวก็เรียก1669มารับใครรับอสม.ของเราไปอย่างเงี้ยเป็นประจำแล้วบ้านขายอาหารตามสั่งร้านขายของชำปิดบ่อยๆเลยค่ะนะคะ พอเราเอาตังจือเข้าช่วยความดันลดลงสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ ร้านก็ไม่ต้องปิดนะคะก็มีความสุขดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยใช้ ตรงนี้มานะคะ แล้วโรคนอกเหนือจากโรคการันตีแล้วที่ไม่ได้พูดถึงคือกระดูกทับเส้นปวดแข้งปวดขากระดูกกระเดี่ยวมันหายไปเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปการันตีเลยเรื่องนั้นคือจิ๊บจิ๊บไปแล้วนะคะนี่แหละค่ะคือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนที่มาในวันนี้เพราะเห็นว่ามาหลากหลายตำบลเนาะตำบลน้ำร้อนตำบลนางั่วที่เห็นนะคะอาจารย์คะก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะตอนนี้ก็เริ่มบอกกับพรรคพวกที่ อยู่ในสายแผนปัจจุบันเหมือนกันนะคะพยายามบอกเขาถึงเขาจะอยู่ในกรอบแต่หมอคิดว่า นอกกรอบบ้างก็ดีเพราะว่าสิ่งมหัศจรรย์สิ่งอื่นใดที่เหนือธรรมชาติยังมีอยู่กับคนไทยวิถีชีวิตของคนไทยเพราะฉะนั้นคนที่จะตายยังไม่ตายก็มีใช่ไหมคะตายแล้วยังฟื้นขึ้นมาอะไรทำนองนี้นะคะเรื่องนี้ก็เลยอยากจะบอกว่ามะเร็งก็บอกไปแล้วเรื่องตับตะกี้เนาะมะเร็งตับนะคะที่ประทับใจก็มีเหมือนกันที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ก็บอกว่าระยะสุดท้ายแล้วพุงยืดแล้วกินอะไรก็หลับตาปิ๊บปิ๊บกลืนน้ำลายไปเอาไปตายบ้านเธออะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาไป ก็ไปอยู่2 อาทิตย์เราเอาตังจือให้กินก็ยังลุกขึ้นมาเดินเหินไปได้นะคะไปทำงานได้ นะคะ พี่เขาเห็นเขาบอกว่าเอ้าทำไมไม่ชวนไปงานเผาศพพี่ชายแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไหนได้เขาไปทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ช่วยเราได้นะคะในจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าสิ้นหวังในการ รักษากับคนที่เรารักนะคะรวมทั้งตัวเราเองด้วยถึงแม้ว่าเราตอนนี้ไม่ป่วยใช่ไหมคะมันก็สามารถป้องกันได้เพราะฉะนั้นหมอถึงบอกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะควบคู่กับไปกับแผนปัจจุบันของเราแล้วสิ่ง มหัศจรรย์กับในชีวิตจะเกิดขึ้นกับตัวของทุกคนนะคะหมอก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะค่ะขอเสียงปรบมือดังๆขอบคุณท่านคุณหมออุมาพร ขุนศรีค่ะ นะคะ